สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ สาขาที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเจ้า Next Gen Ranger อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น XLT นะครับคันสุดท้ายแล้วนะครับผมของโชว์รูมเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะพามาชมเลยว่าผมมีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ชุดแต่งแบบนี้นะครับสามารถแต่งกับ Next Gen ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล เอส นะครับแต่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะครับ แต่งแบบนี้ได้เลย มาชมกันเลยครับว่ามีแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นชุดแต่งหน้า Raptor นะครับ ตัวนี้เป็นตัวงาน custom ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า แล้วก็ตัวกันชนนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของแบบ Raptor เลยนะครับ แล้วก็มีตัวใส่ เป็นตัวไฟสิวนะครับ ไฟสิวสีส้ม สาม ดวงนะครับ ได้งานเหมือนแท้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะมีใส่เป็นตัวพวกชุดครอบให้ลูกค้า ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ เสริมให้ลูกค้าไป ต่อมานะครับในตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ปกติรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ได้ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าไป มาดูด้านล่างกันชน หน้ากันบ้างนะครับ กันชนหน้าตัวนี้เป็นงาน custom ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ออกแบบเป็นตัว custom หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เหมือนตัว Raptor แท้นะครับผม นี่ ด้านล่างก็จะมีตัวกันแข้งนะครับ มาให้แบบนี้เลย เราแปลงเสร็จเราก็จะมีตัวกันแข้งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของทรงกันบ้าง ตัวนี้นะครับผมได้จัดทรงเป็นยกหน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ใส่เป็นตัว แม็กนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลายยอดนิยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลายอ ของ A Vampire นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Offset บวก สิบห้า นะครับ รัดด้วยยางตัวนี้เป็นยาง Oversize นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที ยาง สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เนี่ย ตัวนี้ แม็กของเขาลายจาขอบนะครับ นี่รอแบบนี้เลย ในส่วนของซุ้มล้อนะครับด้านข้าง นะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกที ก็คือจะเป็นงานนะครับ มาพร้อมชิ้นตัวหน้า Raptor แบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวงาน custom ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับด้านบนครับ ตัวนี้ก็ได้ใส่เพิ่มเติมเป็นราวหลังคานะครับ เพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ รุ่นนี้ปกติไม่มีนะครับ ใส่เพิ่มเติมเพื่อความเท่นะครับ ตัวนี้แจ้งไว้ก่อนใช้งานจริงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราติดเป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนเข้าไป แล้วก็ตัวที่มาจากโรงงานอีกตัวนะครับ กระจกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกจากโรงงานมีไฟเลี้ยวมาในตัว พับกระจกไฟฟ้าในตัวนะครับ มาดูด้านในกันบ้างครับ นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นเบาะดำได้สีไหนนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ได้เลือกเป็นตะเข็บสีแดงนะครับ ออปชั่นนะครับ โดยประมาณนะครับ รุ่นนี้จะเป็นพวงพวงมาลัยไฟฟ้า มี พวงมาลัยแบบอ่า multifunction นะครับ แบบสตาร์ทเป็นแบบ Engine Start Stop นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ หน้าจอ คนขับ แปด นิ้ว หน้าจอกลาง สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าหมดแล้วนะครับ จะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ที่ผมใส่ไปให้ ตัวนี้จะมีตัวสเปคของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ มาดูเพิ่มความเท่ความโหดอีกหนึ่งตัวก็คือได้ใส่เป็นตัว roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะครับ เป็นตัวซีรีส์ทรงขายาว มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เวลาเบรกก็จะมีไฟ เบรกมาพร้อมตัว roll bar ด้วยนะครับ อีกตัวนะครับก็คือตอนนี้ได้ใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายนะครับ เพิ่มความโหดมิตินะครับดุดุนะฮะแบบดุดันเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับ สามารถเลือกสีฟอนต์ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็จากโรงงานนะครับก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีกล้องเวลาถอยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็จะใส่เป็นตัวนะครับ ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นตัวสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger เพิ่มความดุดันเข้ามาอีกทีหนึ่ง กันชนก็เป็นกันชนท้ายเดิมนะครับ ทรงโรงงานเลยของแบบโรงงานสีมาเหมือนตัวรถนะครับ ในส่วนของ ตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ได้ใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้าเพิ่มเติมให้ดูมีมิติของ ไฟท้ายนะครับ แบบนี้เลย เน้นย้ำนะครับ ชุดแต่งแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ ผมมีแถมฟรีให้ลูกค้านะครับ ทุกคันนะครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือผ่อน ทักเข้ามาสอบถามผมก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เสนอราคานะครับ ในเรื่องของราคาโปรโมชั่นนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ตัวนี้มีดาวเริ่มต้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามารถเลือกได้นะครับผม เรทในไม่ว่าจะเป็นพวกเรทดอกเบี้ยนะครับ รายการของแถมทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งนะครับแนวทางการแต่งแบบนี้ที่ผมมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะนำเจ้า Ranger รุ่นไหนมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ